ลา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  สวัสดีค่ะผมจะใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวเก สกูไลมีแต่ค่ะวันนี้เรามา บอยเป็นนักเรียนดับ เรา เป็นคนดูนั่นเองไปเริ่มกันเลย วันนี้เปลี่ยนสีผม นี่ไปแสดงความมันนั้นให้หน่อย three รูด เมื่อแม่บอกว่าให้ไปแสดงนั้นนั้นหน่อยลูด ไปแสดงนั้นหน่อยลูด เมื่อลูก ลูกไม่ขาดใจบอกว่าได้สิแม่แต่แม่จะไปดูไหมอ่ะ แม่ก็เลยบอกว่าไปดู เมื่อลูกเดินผ่านไปไม่เห็นแม่มาดูแม่ก็เลยบอกว่าแต่แม่ไปดูนะลูก อืม เมื่อลูกตัดแถใจมา อ้าว เมื่อลูกบอก เมื่อลูกบอกว่าแม่แม่แม่ แต่แม่ก็เลยหันมา อะไรลูก เขาอะ เขาเหรอเขาอะไรลูก เขา หนูขับรถตำรวจไปตำรวจก็จะสู้แต่หนูเนี่ย หนูก็ได้อยู่ อันตอน ตอนอะไรเนี่ย ตอนรถตำรวจหนูก็เลย ตอนมาแล้วนะแล้วก็ตำรวจก็ต่อยกัน ต่อยกันกับใครต่อยกันกับตำรวจผู้หญิงน่ะ แต่แม่จะเป็น สี ลูด นะ อืมไหนลูด ไม่เห็นจะมีเลยไปอีกแม่แม่อีก ง่าย เออ เสียงอะไร ลูด ระวัง ตัว ลูด ตัว อย่า นะ ลูดแม่ ขอบคุณนะคะที่ช่วยเอาไว้ ถ้ามันนอนไม่ได้เราก็จะปล่อยนอนข้างล่างไปเลยนะ เพราะเรารู้มาตั้งแต่แรกแล้วว่ามันนอนไม่ได้ แล้วก็เลยให้นอนข้างล่าง เมาก่อน ทำไมโลกคนเป็นแบบนี้อ่ะ เอ้ยต้นคุกลงไปสู่ไปเนี่ย ไม่เอาหรอกโลก โอ้ my gosh โรงพยาบาลนี้ทำไมมันเป็น เติบเท่าไหร่ แต่ให้อยากรู้เฉยๆอืม ฮะเห็นป่ะช่วยหน่อยค่ะ อืมได้ค่ะ เออ ตอนนี้ลูกคุณไม่ได้เพราะลูกคุณตุยแล้วค่ะฉันรู้มาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ <laughs> ฟอร์เตอร์ลัตเตอร์ ไอเงียสนิทสนานเลย ใครวะ ทำไมหน้า สงสัยไปโกหกคนอื่นมาบ้าน ตำรวจเธอทำลูกฉันตุยอีก อืม อีกแหมเนี่ยอืมไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะอืม ผมก็ปลอดภัยอยู่นะคะ ดีนะที่คุณไม่ ตายนะคะ ดีฉันไม่ตายค่ะ อืม เมื่อ เมื่อ อืม เมื่อลูดมาอ้าวแม่อยู่ไหนอ่ะ อ้าว แม่ไปไหนแล้วอ่ะ แม่ไปไหนอ่ะ อ้าวเสียงอะไรอ่ะ ไม่เอา ว่าทำไมรถหนูเป็นสีอันนี้อ่ะรถหนูไม่เคยเป็นสีอันนี้นะแม่ทาสีลูก เอาเสียค่ะ สีฉันเอง แม่เธอทาสีเองน่ะ ขอบคุณนะพี่ และแม่อยู่ไหน แม่หนูเหรอ พี่ก็รู้อยู่ว่าแม่หนูตาย แม่หนูไป เอฟ ซี กับใครก็ไม่ เอฟ ซี กับใครหนูจำได้นะ จำอะไรได้ จำพี่ได้ พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อโดม อืม จำไม่ไงอะสงสัยจะมาบ้านเยอะ ดีกว่าแม่อยู่ไหน อืม my god ผมยาวเกินนะลูกผมยาวเกินลูกแม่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  ไปเองมั้ง อย่าว่าคุณผู้ชายนะ เสียงใครนอเสียงใครนอ ครับมานี่ครับมานี่ ใครบอกว่ามันแบบนี้ เอ้าเอ้า คนตกใจว่านี่รถผี บ้านคนตกใจค่ะ มีคนตกใจ ว่าไม่ขึ้นมีคนห้าหกคน ห้าหกคนเหรอคะไม่ใช่มีสองคนค่ะ มันเป็นฝาแฝดกันมั้ง มาสั่นร้านชาบูมีเงินอยู่นะหนูนี่ อ้าวหนูสั่นน้ำไหมเนี่ย หนูกินแต่อันนี้และหนูก็ กินน้ำค่ะ ตัวเล็กขนาดนี้สั่นน้ำได้ด้วยหรอ นี่ค่ะน้ำอืม น้ำเยอะเกิน แต่เด็กคนนี้น่าจะมีเงินนะ น้ำสอนเก้าพอค่ะ ยังไม่ทันคู่ปากอะไรเลยเด็กคนนี้ พูดเพราะมาก อันนี้จะ น้ำสีแก้วค่ะ อันนี้จะไม่ใช่แบบนี้นะคะ อันนี้จะ อีสามคงสวย ใช่ไหมจ๊ะ นี่จะ อืมน่ากินมาก แม่หนูขอตัวก่อนนะคะ อืมทำไมไม่กินนะจ๊ะ อร่อยมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ เด็กคนนั้นเป็นใคร ตามไปดูดีกว่า อ๋อเด็กคนนั้นจะมาทำอันนั้นอยู่แล้วเขาเดินกลับบ้านเองแต่ไม่รู้ตัว เออเออ เด็กคนนั้นเดินกลับบ้านเองทำไม โดนรถชนน้ำมันไม่เป็นไร สงสัยน่าจะมีพลังเยอะมั้ง เฮ้ยแอบได้ด้วยเหรอ จนให้โรงเรียน กลายเป็นไม่เหมือนเดิม สมชาย คุณสมชายนะ อืม อืมแต่ที่จะ ได้แต่จับแก ฉันดูไหม จักรยานของเธอหาย ฉันต้องเดินไปเองโรงเรียนอะไรหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเป็น ให้ตำรวจมาช่วย ผู้หญิงใจร้าย เอาความผู้ชาย ไป ว่าเขาเป็นใคร จริงด้วย เอาผู้หญิงคนนี้แต่ พี่คะพี่คะ พี่แต่พี่ผู้ชายคน จะเลิกงานยัง อืมพี่คะ พี่คะ ผู้ชายคนนี้ด้วย พี่ น้องคนนั้นหายไปไหน ตามที่ก่อน เฮ้ย พี่เล่นเดี๋ยว ทำไมตำรวจถึงมานี่ได้หรอ อืม ดูข้าบ้าน มาไม่ได้ใช่ไหม อืม น้องแข็งแรงขนาดนี้เพราะหนูกินโอตินค่ะ น้ำในจมูก มานี่เหรอคะ ให้รู้ว่ากันค่ะแล้วก็ ตัวเล็กเท่าไหร่ เอาเลย อืม อืม เออ โรงเรียนของเราน่าอยู่ มาก แต่เธอไม่น่าอยู่เลย มีชายคนนั้นอยู่เป็นอะไร เราจะจบคลิปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะลืมกดไลค์กดติดตามไม่ให้คลิปมันจบช่อง Namcha Ai ch ค่ะต้องนำไว้ก่อนบ๊ายบายนะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะ